กินเป็นภูๆพี่กินตรงกลางเลยกินเป็นซี่ให้ ป๋าจะหาให้ ป๋าเอาใหญ่ไหมครับ
มามาดู สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มาอัปเดตครับผม
มันไม่แข็งมากป๋าแต่มันจะมันแต่มันถ้าป๋าถ้ามันต้องกินกรอบอ่ะ
กับร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับผมวันนี้ มาเจอ
ใช่
สุดหล่อครับ
ป๋าเอาไหม
ผู้บ่าว บ่าวบอย
ป๋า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 เอาไปเอาไป
อ่าวันนี้มีสองราคานะครับวันนี้อันนี้ร้อยหกสิบบาท
ไอ้นี่ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ค่อย
ฝั่งนี้
แต่สวยมากเลยนะแต่มันจะ
ฝั่งนี้ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมเสี่ยเบนซ์จะปอกฝั่งร้อยนี้นะครับผม
อันนี้สองโลสอง นี่ก็ได้อันนี้สองโลสามของป๋า ป๋าต้องป๋าถ้าป๋ากินนิ่มป๋าก็ไปวางไว้เดี๋ยวกินเป็นภูให้โอเคไหม เข้าตู้แล้วตู้เย็นเหรอ เดี๋ยวเข้าตู้เย็นมันจะสุกช้ากว่าเดิม เอาลูกใหม่ไปละเดี๋ยวผมเลือกให้ใหม่เอาลูกใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเอาไปกินไม่อร่อยอีก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกใหม่ให้โอเคไหม ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเอาลูกใหม่ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอร่อยอร่อยให้กินป้า แป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่าเดี๋ยวให้ดูป้า ป้าลูกนี้เดี๋ยวดี เดี๋ยวผมลดให้ป้าจับดู เดี๋ยวคิดให้ถูกๆเลย อ่ากิโลร้อยหกสิบบาทพอเดี๋ยวปอกให้รอนานแล้ว
หนูอยู่ตลาดมาตลาดก็มู
สามร้อยแปดสิบสี่ ขายอยู่ร้อยเจ็ดสิบนะแต่ผมคิดปลาแค่โลร้อยหกสิบบาทโอเคไหม ป๋ารอผมคิดว่าป๋าไปแล้วนะ มีมไปยืนใส่ มีใครยืนนานจริงพี่ตั้งแต่ผมตั้งร้าน ป๋าไม่บอกผมอ่ะผมว่าโทษทีป๋า
อ่าเมืองทอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ให้
เนี่ยถ้าแข็งมันก็จะแข็ง
ลดให้ อันนี้อร่อยแน่
ที่เลือกทรงไหมผมไม่ได้ลูกหนึ่งไหม
อืม
เออเออ พี่เป็นพี่สาวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต่อพี่อยู่เนี่ยแล้วก็พี่สาว เอาตรงนี้ก่อน
สามร้อยสี่สิบ
พี่มาอีกรอบแล้วเหรอ รอบสองแล้ว ป้าอันนี้ผมแถมให้ภูนึงต่างหาก อ่ะเท่าไหร่คิดไปเอาเอาอันนี้เอาสิบหกบาท เอามาสี่ร้อยเนี่ยลูกเนี่ย นี่เป็นซี่ก็ไม่ต้องเอาไปหรอก เอาเอาสี่ร้อยพอ
ชี้ไม่มาชี้ไม่มา
เออสองโลสามสองโล พี่หนุ่ม มานี่เลยพี่หนุ่ม
มาช่วยด้วยใช่ไหม
อ๋อไอ้ร้านที่เจ้าดังใน TikTok นี่หว่า
เออ
ใช่เปล่า
เยอะใช่ป่ะ แม่งคนมาเป็นลมหน้าร้าน
ใช่ไหม
แต่ลูกเนี่ยกินได้แล้วนะ พี่พี่ไปกินตรงกลางยังไหมหรือว่ากินไปเลยตรงนี้ ไม่แข็งสวยลูกเนี่ยเดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ยพี่ไปกินกลางเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ ถ้าใครกินกรอบนอกในเนี่ย สวยทุเรียน แต่ผมกลัวแกแกคนแก่แกจะไม่กินได้ไหม โคตรสวยเลยแหละพี่ โคตรสวยเลยแหละ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง พี่รอตาพี่แล้วพี่กินไปไหนพี่ก็สวย พี่เอาพี่ทานไปไหนพอดีกินกรอบ ไม่เอานิ่ม ไม่เอาเละข้างหน้าพี่อ่ะ นั่นแหละพี่หยิบไว้ถึงไง สี่โลห้าของพี่พี่สี่โลห้า
อันนี้โลร้อยมันเหลือลูกเดียว อันนี้ร้อยห้าสิบ
แล้วก็เอาเนื้อ
ใช่
เจ็ดหกห้า ร้อยแล้วว่า
ร้อยห้าสิบ มีลูกเดียว ใช่ป่ะมีลูกเดียวใช่ป่ะ
เอาพี่
มีลูกเดียว
สวยมากเลยนะแล้วใหม่เป็น
ร้อยเจ็ดสิบกับร้อยหกสิบ
ดีนะ ผมไม่ปอกไอ้ไอ้ไอ้เขามาก่อน
เอาแข็งกันนี้อ่ะพี่
เอาแข็งไปหน่อย
สองลูกอ่ะสองลูกอ่ะ ผมไม่ปอกเขาบอกจะเอาก่อนเล่นก่อนแล้วจะยังไม่ยังกดตังค์เลย นี่ไปใช่ไหม
ใช่ไหม
พี่ดูก็สวยนะ ใช่ไหม ดูเนื้อเนื้อ พี่ตรงนี้ พี่ก็สวย สองร้อยห้าสิบบาท พี่สองโลครึ่ง แล้วก็พี่สองคนแล้วพี่อย่าว่าผมนะ ผมตอบเช้าเนี่ย
สองร้อยห้าสิบบาทพี่แล้วก็รวม
เออลืมเอาตังค์อีก
<laughs>
เจ็ดสองห้าจริงนะเนี่ย
ครับ
เจ็ดเอ้ยสองสามห้า
วันนี้วันนี้แผนกบัญชีไม่มาก็เลย อันนี้นิดนึงครับ
อันเนี้ยบัญชีปวดหัวยิ่งกว่าผมอีก
เหรอ
อยู่คนเดียวนะ แต่ดียังอยู่หน้าบ้านไง
อ่า
คนเขารอได้อยู่ที่บ้านเกียร์ชิวๆของเขาพี่สาวถูกใจแน่ผมบอกให้
อันนี้ร้อยหกสิบ
เอ้ยบอย บอยแป๊บนึงดิ มามึงไปลากเอาทุเรียนมาก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาหยิบไปหายไปชิบหาย เอามาก่อนนะ กูเห็นคนมาจับหลายคนแล้วนะ
อ่า เลือกแล้วหยิบมาปอกฝั่งนี้นะครับ
แต่เช้าก็ไปเดินแต่เช้าเลยหยิบทุเรียนตัวเองแล้วเหยียบเอาขับรถเหยียบทุเรียนตัวเอง ดูว่าห้าหกร้อยก็ได้ สวยๆแล้วดูอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆนะครับ ถ้าได้เนื้อเราปอกแป๊บเดียวครับ ปัญหาอยู่ที่คัดเนื้อนี่แหละ
นี่เดี๋ยววางให้ เนี่ยสวยๆงั้นเลยเนี่ย ของใหม่งั้นเลยมึงจะลงไปเช้าเอง
เมื่อวานเลือกเองติดเปลือก
จริงเหรอพี่ พี่ไปบอกเองเหรอ
ใช่ให้เขาเอาไปกินแต่ว่า
ติดเปลือกมันแข็งไป
ใช่ ไปรอกินจนเช้านี้
แล้วพอข้ามวันมันเนื้อลงไหม
มันก็ลง
แต่มันลงไม่เยอะ
แต่มันอยากกินแล้วไง
อ๋อ ผมว่าอยากเอาอย่างนี้มาขายก็ดีนะทรงมันไม่ค่อยได้นะแต่เนื้อมันสวย แต่มันก็จะถูกหน่อยอย่างพวกเอาเอาทรงสวยมาผมว่า ขายได้แหละแต่ราคามันจะสูง สูงกว่านี้ เบอร์กลมๆขายร้อยเก้าผมว่าสงสารคนกินด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่ามาขายได้กิน บอยปล่อยใครวะ บอยปล่อยใครอ่ะ พี่คนสวยจะให้จะให้หรือว่าจะรอผม บอยบอยบอย
ลูกเล็กๆลูกเล็ก
พี่คนสวยเนี่ย
เดินมาฝั่งนี้เลยครับ
เออพี่เดินไปเลยเดี๋ยวไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดการเดี๋ยวค่อยมาเลือกให้
ครับผม อ่า
ได้ป่ะโอ้เก่งมากเลยพี่ เอาเดี๋ยวเดียวสองคนพี่เลี้ยง พี่เดินไปไปดูเลยอย่ารอนานแล้ว ถือไปเลยถือไปเลยพี่ไม่ต้องกลัว แต่แป๊บนึงนะป้าจ๋าแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
พี่ชายก่อนเดียว
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ
พี่ชายแล้วป้าป้าเดียวเดียวเดียวร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
มาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้เลย
พี่จะอีกลูกนึงเหรอ เดี๋ยวก่อนอันนี้พี่สาวถือก่อน
พี่หนึ่งไปลอง
ได้พี่พี่วางไว้ก่อน
ขอโทษนะคะ
เล็กไปป่ะพี่ พี่นี่ดีกว่า
ทางร้านก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะนั่งปอกกัน
พี่กินกรอบนอกหน่อยไหม
โต๊ะเล็กๆนะครับ
ตัวแข็งดีกว่า หน่อย
ถือไว้ตั้งแต่ลูกไปได้สักลูก
นี่ลูกนี้พี่ นิ่มอีก
พี่หนึ่ง ฝากเช็คลูกนี้หน่อยเดี๋ยวไปอีกลูกหนึ่งมา
พี่กินเนื้ออย่างนี้ได้ปะพี่ลองจับตรงนี้ดู สวยมากเลยพี่ มันกรอบนอกหน่อย สามร้อยเก้าสิบ สวยได้พี่ดูสีเนื้อดิ พี่ดูสีเนื้อดิ ผมก็งงคนไม่เอากัน
<laughs>
เออไม่ต้องกลัวหาให้กินดีๆสองโลสองกับสอง
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ